ดังนั้นความเพียรทางจิตเนี่ยก็พยายามทำกันเรื่อยๆ ฟังเขาคุยเรื่องคนมีการงานอาชีพระดับโลกทั้งหลายเนี่ยเขาใช้ความเพียรทางโลกมาก เขาทุ่มเทนักฟุตบอลนี่เขาก็ซ้อมซ้อมหนักมาก นักเต้นรำทั้งหลายบนเวทีนี้ก็ซ้อมหนักใช่ไหม ถ้าไม่ซ้อมก็ทำไม่ได้หรอก ออกมาไม่ได้ดี นักฟุตบอลเขาก็ต้องซ้อม นักกีฬาทั้งหลายเนี่ยซ้อมหามรุ่งหามค่ำเลย และคนเรานี่ก็เปลี่ยนตัวเองได้นะ อาตมาก็เห็นมาหลายคน ตั้งแต่คนหนึ่งที่ก็ถูกไล่ออกจากโรงเรียนไปเรียนต่ออเมริกาก็กลับเนื้อกลับตัวได้ก็เก่งขึ้นมาเลย ได้ไปอยู่องค์การนาซาเป็นนักวิทยาศาสตร์ขององค์การนาซาเลย ได้คิดค้นในการส่วนของการยานอวกาศที่ไปดาวอังคารอีก อีกคนหนึ่งก็ถูกไล่ออกจากโรงเรียนทั้งนั้นเลยแต่ละคนเนี่ย <laughs> ไปเรียนอเมริกาก็เป็นอยู่ในสมาคมนักเรียนเก่งของโลก อีกคนก็ไปอยู่อังกฤษเปลี่ยนตัวเองจากคนเกกมะเหลกเกเรไม่เคยอ่านหนังสือก็มาอ่านหนังสือจนกลับมาเมืองไทยมีเงินเป็นหลายพันล้านนะด้วยเวลาเพียงไม่กี่ปี สองสาม ปี สี่ ปี ห้า ปี ทุกคนใช้ความเพียรหมด นักฟุตบอลระดับโลกซ้อมแบบเอาเป็นเอาตาย ใช้ความเพียร เก่งอย่างอื่นไหมไม่เก่ง เก่งอย่างเดียว เก่งอย่างเงี้ย ให้ทำอย่างอื่นเป็นมันไม่เป็นนะ คนเราก็ไม่ได้เก่งทุกอย่าง เวลาโยมเก่งทั้งโลกโยมก็ไม่ได้เก่งทุกอย่าง ทีนี้เก่งอะไรแล้วมันเก่งถาวร แล้วมันเก่งแล้วมันดีอ่ะ มันดี เก่งทั้งโลกทุกอาชีพเนี่ย ตายไหมตาย ตายแล้วเกิดใหม่ไหมเกิด เกิดแล้วไปทุกขติไหม มีสิทธิ์ไป มันไม่จบอีกไง แต่ถ้าเก่งทางธรรมเนี่ยโยมทุ่มเวลาในชีวิตให้มาเก่งทางธรรม เพียรทางธรรมเนี่ย ธรรมะเนี่ย มันจบได้ไง แล้วจบสวยด้วย ไปสุทธาวาสอย่างเงี้ยนะ ไปพรหมกายิกาอย่างเงี้ย แล้วค่อยปรินิพพาน หรือปรินิพพานเลย แล้วไม่ต้องเกิดอีกตลอดไป